ที่ฉันเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้หญิงด้วยกันเนาะลูกผู้หญิงด้วยกัน ไม่ว่าผัวเมียคนไหนจะทำผิดอะไรก็ตามอ่ะคุยกันหลังบ้าน แล้วก็ ต้องนึกถึงคนรอบข้างด้วย แล้วทีนี้ การที่เรา ให้กำลังใจคนคนหนึ่งที่เรารู้จักอ่ะ มันไม่เป็นเรื่องผิดดอกเด้อ เพราะว่าเขาบ่รู้ว่าไผถือไผผิดแต่เขาบ่ได้ด่าโจมตีไผคนใดคนหนึ่ง ต่อให้เพื่อนฉันติดคุกเนี่ยต่อให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนนักเรียนเรียน เนี่ยสมมติเพื่อนหญิงลีน่ะ จบม หก ด้วยกันติดคุกน่ะฉันก็จะไปเยี่ยมเขาเธอเข้าใจไหม เออแล้วทีนี้ศิลปินที่เราเคยลำซิ่งด้วยกันมาทั้งหมดน่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายอุบล ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายันสตาร์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ท็อปไลน์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศิลปินที่เราเคย ที่เราเคยทำงานร่วมกันน่ะเธอเข้าใจไหมว่า เราเคยลำบากหลังเวทีด้วยกันตั้งแต่พี่ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ย พาพวกเราไปรับจ้างน่ะตั้งแต่พี่บัวผันตั้งแต่พี่ศรีจันทร์แม่วัชราพรหญิงลีเป็นลูกศิษย์แม่วัชราพร อันนี้เล่าจากความรู้สึกเลยนะว่า ตอนนี้สังคมไทยกำลัง เอ่อเป็นทาสของกลุ่มโซเชียล โดยไม่มีผู้ใหญ่ของประเทศไทยเข้ามาควบคุมสื่อตรงนี้ แม้แต่เพจ ที่แต่งตั้งกันขึ้นมาลอยๆที่ไม่มีตัวตนก็ตาม คิดอยากเอาผู้ใดขึ้นมาแขวนคิดอยากเอาขึ้นผู้ใดขึ้นมาด่าก็ด่าเลย อันนี้คือประเทศไทยกำลังเป็นแบบนี้ด้วยค่ะ ใครที่ชนะสื่อได้ด้วยใจของตัวเองคือคนนั้นอยู่ได้ สมมติว่าหญิงลีน่ะโอเคฉันเจ็บปวดจากจากการโดนโจมตีอะไรก็ตามแต่เมื่อเรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเราจะรู้สึกดีว่าเฮ้ย เอ่อ เหมือน เหมือนสวรรค์เขาขีดเส้นมาให้เราพักผ่อน หรือให้เราได้อยู่กับชีวิตของตัวเอง หรือให้เราได้ ทบทวน เฮ้ยเมื่อก่อนเรายากจนนี่เธอเราลองลองมองกลับกันไปนะ เมื่อก่อนเรายากจนเราไม่มีอะไรนี่หว่า ตอนนี้เราจะไปเจ็บปวดกับคนนั้นด่าคนนี้ด่า เราคิดไปเองถูกไหมเขาไม่ได้เอามีดมาฟันเรานะเธอฟังให้ดี คนที่ด่าเราสารพัดอะไรก็ตามเขาไม่ได้เอามีดมาฟันเราเราเจ็บเองอุ้ยคนนั้นด่าคนนี้ ด่าแต่ใดๆแล้วคนที่เขาด่าเขาก็ไม่ได้มีคุณธรรม เขาไม่ได้มีศีลธรรมจรรยาบรรณในการที่จะไปด่าใครต่อใครก็รู้ปัญหาเขาแล้วก็ไปด่าเขาแต่พื้แต่พื้ อย่าเอากล่องมาจ่อหนาหลายไปดิเออมันก็เสียงดังเนาะขอโทษทีเด้อ อัน บดอกฉันก็ มีพี่ๆที่ต่างประเทศเขาโทรมาว่า หญิงลีไม่ต้องไป ไปคอมเมนต์อะไรนะเดี๋ยวโดนทัวร์ลงอะไรเงี้ยหญิงก็เลยบอกว่าทัวร์ลงอะไรหรอเขาถามฉันหญิงถามเขาทัวร์ลงที่หญิงลีไปคอมเมนต์ไงฉันก็บอกว่าอ๋อเหรอฉันไปคอมเมนต์คนที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เขาเป็นข่าวแล้วเออแสดงว่าฉันยังดังอยู่ แสดงว่าฉันก็เป็นศิลปินที่มีคนติดตามอยู่ ก็บ่เป็นอย่างฉันก็อยู่กับธุรกิจของฉันนี่แหละทุกคน ทัวร์สิลงกับมาโลดหน้าบ้านฉัน